โดยทาง
วัดหัวลำภูทองจัดงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อทองจนฺทโก ระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคมค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ
เมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมา พระครูวิมลญาณโสภณ เจ้าอาวาสวัดหัวลำภูทอง พร้อมด้วยคณะพระภิกษุสงฆ์ คณะกรรมการ ไวยาวัจกร และอุบาสกอุบาสิกาวัดหัวลำภูทอง จัดงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อทองจนฺทโก อดีตเจ้าอาวาสวัดหัวลำภูทอง ณ วัดหัวลำภูทอง 12 ธันวาราม ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 2 มีนาคม 2568 นะคะ โดยมีนายไพบูลย์ วสุโสพล หรือเสี่ยหมี ผู้บริหารตลาดคิงคองมาร์เก็ต เป็นประธานในพิธีลั่นฆ้องมงคล เปิดงานประจำปีพระสงฆ์ 9 รูป จากวัดหัวลำภูทอง สวดเจริญพระพุทธมนต์ชัยมงคลคาถาค่ะ โดยมีป้าแสงแจ้งเวชประธานอสม.ประธานกลุ่มสตรีหมู่ 1 ตำบลบางปูใหม่ นายทองคำผลโพ ประธานชุมชนเจริญสุขหมู่ 9 คุณโอสุโสพล พร้อมด้วยคณะกรรมการชุมชนหมู่ 2 หมู่ 7 และหมู่ 9 ตำบลบางปูใหม่ และพ่อค้าประชาชนชาวชุมชนคลองหัวลำภูทอง เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ โดยมีนางรำจากศูนย์วัฒนธรรมอำเภอเมือง มารำถวายหลวงพ่อทองจนฺทโก โดยบรรยากาศภายในงานนอกจากสักการะกราบไหว้ปิดทองหลวงพ่อทองจนฺทโกแล้ว ยังมีการจำหน่ายวัตถุมงคล รูปและเหรียญหลวงพ่อทองจนฺทโก รวมทั้งมหรสพภาพยนตร์ ตลอดจนลุ้นรางวัลการกุศลพาโชค และมีสินค้าอุปโภคบริโภคให้เลือกสรรอีกมากมายนะคะสำหรับรายได้จากการจัดงานในครั้งนี้จะนำไปจัดซื้อที่ดิน และทำนุบำรุงพุทธสถานวัดหัวลำภูทองให้เกิดประโยชน์ต่อไปค่ะ
ครับก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะครับในการจัดงานประจำปี ของวัดหัวลำภูทอง 12 ธันวารามของเราก็เวียนมาบรรจบ ครบอีก1ปีด้วยกันนะครับวันนี้ก็เริ่มขึ้นเป็นวันแรกวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2568 การจัดงานปีนี้ก็มีขึ้น 3 วันด้วยกันนะครับก็ยังมีวันที่ 1 มีนาคมและวันที่ 2 มีนาคมในการจัดงานประจำปีของทางวัดทางด้านหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสท่านพระครูวิมล ญาณโสพลท่านเจ้าอาวาสวัดหัวลำภูทอง 12 ธันวารามได้มีกำหนดการในการจัดงานและมีการ ในการบูชาหลวงพ่อพระประธานในพระอุโบสถและหลวงพ่อทองจันทโกซึ่งเป็นหลวงพ่อที่มีบุญญาธิการบุญบารมีสูงที่เราจะต้องทำการ สักการะบูชาในการจัดงานกันอยู่แบบนี้ขึ้นทุกปีฉะนั้นก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านถ้าว่างเว้นจากภารกิจการงานก็ขอเจริญพรจ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ